สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ไปที่เรอัลมาดริดก่อนนะคะสำหรับแมตช์เมื่อคืนนะคะ เรอัลมาดริดไปเจอกับจิโรนานะคะ แล้วก็จบด้วยสกอร์1ประตูต่อ1
ใช่ ไปเยือนเขาเนาะ
ใช่ นับว่าเริ่มเป็นวิกฤตของชาบีอลอนโซอย่างแท้จริงสำหรับแมตช์ที่
ใช่
ในสำหรับลาลิก้าที่เรอัลมาดริดเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้เลยตั้งแต่ราโยเบกาโนเอลเช่แล้วก็มาตามนัดนี้
ใช่ สามนัดติดแล้วที่เสมอ
กับจิโรนาแล้วก็รวมถึงสำหรับแมตช์นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง rotation ผู้เล่นเนื่องจากว่าผู้เล่นบางคนมีอาการบาดเจ็บ
ใช่
ค่ะ ก็สำหรับแมตช์นี้ก็คู่เซนเตอร์แบ็กนะคะจะเป็น รูดิเกอร์คู่กับมิลิเตา
เหมือนจะได้คู่ตัวจริงกลับมา
แต่ว่ารูดิเกอร์เนี่ยก็คือเขามีอาการบาดเจ็บ
ไปนาน
ห่างหายไปนานได้กลับมาเล่นกับมิลิเตาเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กอย่างดีนเฮาเซนแล้วก็ราอูลอาเซนซิโอตอนนี้มีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีอาการบาดมีการป่วย
ใช่ ใช่
ส่วนซ้ายนะคะเป็นฟานกาเซียได้มีโอกาสลงตัวจริงค่ะ ขวาก็เป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนค่ะ ส่วนกลางนะคะเป็นเบลลิงแฮมชัวเมนี่แล้วก็เฟเดวาเบเดค่ะ ส่วนหน้าซ้ายก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์กลางเป็นคิเลียนเอ็มบัปเบ้และส่วนขวาเป็นอาดากูแล ก็สำหรับผลสกอร์ที่จบไป1ประตูต่อ1มันสะท้อนให้เห็นปัญหาหลาย ๆ อย่างเลยจากที่เกิดขึ้น
ใช่
นอกเหนือจากอาการบาดเจ็บแล้วพี่มองว่ามีส่วนไหนบ้าง
ต้องพูดว่าชาบิลองโซทำเหมือนทุกอาทิตย์ที่ผ่านมา เขามีตำราวันนี้เขาเหมือนจะมีตำราอยู่หน้าเดียว คือเขายังยึดติดกับ pattern แผนของเขาและเขายังต้อง อยากจะ ให้นักเตะตอบสนองกับแผนของเขา เขาไม่ได้เหมือนกับคาร์โลเชลติที่ใช้นักเตะตามหน้างาน แต่เขามีระบบมาครอบคลุมให้กับนักเตะ แต่นักเตะหลายคนเป็นนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความ create
ใช่
ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับตัวเขา แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าตอนนี้ชาบิลองโซจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ฤดูกาลนี้เปิดขึ้นมาสิ่งที่ชาบิลองโซมีดีที่สุดคือมีนักเตะที่ดี
ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าที่พูดถึงตำราของชาบีพี่บอกว่าตำราของคาร์โลอันเชลติเล่มเท่านี้ชาบี้มาด้วยความมั่นใจเต็มที่แต่ตำราเล่มนิดเดียว
ใช่ อาจจะ ประสบการณ์ในการคุมทีมเขายังไม่สูงมากพอเท่ากับคาร์โลเชลติ แต่วันนี้เขาต้องมาคุมนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์มากมาย ซึ่งตัวเขาก็เคยเป็นซูเปอร์สตาร์แต่วันนี้ซูเปอร์สตาร์ในมือของเขาอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
อาจจะทำให้เกินความควบคุมและรวมทั้งตัวชาบี้เอง
ใช่
ตอนนี้มันทำให้เกิดความเปรียบเทียบ จริงๆผ่านฤดูกาลมาหลังจากที่ชนะก็ไม่ได้มีใครพูดอะไร
ใช่
แต่พอมาเสมอสามนัดติดแล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับคาร์โลอันเชลติว่าพอชาบี้เป็นแบบนี้เราจะปกป้องเขาได้ยังไงกับสิ่งที่เขาพยายามจะทำ
ผลงาน ทุกอย่างเกิดขึ้นจากผลงานไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาชนะติดๆกันหรือเอาตัวรอดมาได้ แต่วันนี้ผลการแข่งขันไม่ได้เป็นใจอย่างที่เคยผ่านมา ก็ต้องมาดูกันว่าชาบิลองโซจะหาทางออกจากสถานการณ์นี้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามีนักเตะหลายคนที่เหมือนชาบิลองโซจะควบคุมไม่ได้ และในเรอัลมาดริดที่ผ่านมาในอดีตก็มีโค้ชหลายคนที่ก็ต้องเสียเก้าอี้ไปจากการที่คุมสตาร์ไม่ได้
ใช่ รวมถึงเปเรสเองก็ให้ความสำคัญกับนักเตะมากกว่าตัวโค้ช
ใช่
ซึ่งเข้ามาว่ากันที่เกมของจิโรนามาค่ะสำหรับแมตช์เมื่อคืน ก็พอไม่มีอาวาโร กาเรรัสซ้ายเป็นฟานกาเซียในการลงเล่นก็เหมือนเดิมที่เราเคยคุยกันว่า
ฟานก็เป็นมาตรฐานของฟาน ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคืนเราจะไม่ชมทางด้านจิโรนาเลยก็ไม่ได้ เขาก็เล่นได้ดีมากขึ้น ส่วนเรอัลมาดริด ต้องพูดว่าเหมือนถอยศักยภาพตัวเองลงมามากกว่า
แล้วก็จากสถิติที่ผ่านมาที่เรอัลมาดริดไปเจอกับจิโรนาไม่ว่าจะในบ้านหรือว่าไปเยือน
ในช่วงหลัง
ก็เอาชนะได้หมดเลยในฤดูกาลที่แล้ว โดยเอาชนะอย่างขาดลอย แต่ว่าพอมาในปีนี้มันทำให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าในขณะเดียวกันที่เราเจอกับการที่ยิงไม่คมทำประตูไม่ได้วินิซิอุสจูเนียร์ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะแย่อย่างนั้น
ใช่ แต่เหมือนกับว่าเขายังขาดความมั่นใจแล้วก็จังหวะสุดท้ายยังไม่คมมากพอ แต่เหมือนรูปเกมจะทำกันได้ดีมากขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่าก็จบไม่ลงตัวเอ็มบัปเป้เอง ก็จบไม่ลง อันนี้แต่เป็นคำถามคุยกับแฟนทีมอื่นนะว่า หนูมองว่าเอ็มบัปเป้เป็นคนเดียวที่ต้องแบกภาระในการทำประตู ถ้าแมตช์นี้เอ็มบัปเป้ยิงไม่ได้ ไม่มีจูดเบลลิงแฮมที่ทำได้ ไม่มีวินิซิอุสไม่มีขวาที่เป็นกูแล
นี่คือปัญหาของ ทีมที่พึ่งนักเตะกองหน้าที่ดี
เพียงคนเดียว
แต่วันที่กองหน้ายิงประตูไม่ได้ก็จะพบกับปัญหาแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าสมมุติทีมไม่ได้สอดประสานกันก็ต้องเห็นใจชาบี้นะ เพราะว่าเขาอยากจะใช้ระบบมาเพื่อให้ระบบเนี่ย นำนักเตะเพื่อให้มันผลิตสกอร์ไม่ต้องพึ่งนักเตะคนใดคนหนึ่งแต่วันนี้เหมือนเรอัลมาดริดจะต้องพึ่งเอ็มบัปเป้ในการผลิตสกอร์ซะมากกว่า
รวมถึงใช้ความสามารถของเอ็มบัปเป้ในการทำ
ใช่
แต่ว่า นอกเหนือจากทั้งหมดที่พูดแล้วก็คือมีในส่วนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
ใช่ที่เหมือนวันนี้จะดีมากขึ้นในการเปิดป้อนบอลไปทางแดนหน้าแต่ เขาก็ยังมีปัญหากับเรื่องของ positioning ในการยืนในสนามอยู่ดี เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเขามีความผิดพลาดเกือบจะแอสซิสต์ให้กับคู่แข่งก็มีแล้ว
ชัดเจนเลย แต่ว่าพอเห็นไอเดียที่พยายามทำมันเริ่มเห็นการพัฒนาไปทีละเล็กละน้อยแต่ว่าบางครั้งพอเล่นโดนสวนย้อนกลับมาเทนก็ไม่รู้จะเอาตัวไปไว้ต
ใช่ เป็นเรื่องธรรมดาที่เทนเนี่ย เขาจะเล่นรุกมากกว่ารับทำให้จะเสียพื้นที่แต่ เขาไม่มีคนมาสอดซ้อนมารอรับไม่มีคนที่คอยดูแลพื้นที่ตอนที่เขาขึ้นไปเติมเกมรุก
ซึ่งปกติแล้วเฟเดวาเวเดจะทำหน้าที่ตรงนั้น แต่วันนี้มันรู้สึกว่าเกมรับก็งงๆไปหมด
ต้องพูดว่าฤดูกาลนี้วาเวเด้เขา off form ลงมาเยอะพอสมควร
แล้วจบเกมจากจิโรนาวาเวเดก็มีการร้องไห้เขาคิดว่าเจ้าตัวคงกดดัน เพราะว่าเรื่องนั้นทั้งในห้องแต่งตัว แล้วก็ถูกโยงมาว่าเป็นตัวเองที่มีปัญหากับชาบี้ก็เลยพยายามจะทำผลงานออกมาให้ดี แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้ แล้วเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องของเทนที่ ในส่วนของเกมรับมิลิเตากับลูดิเกอร์ ทั้งที่เคยเล่นด้วยกันกับ
เพราะว่าอาจจะเป็นเนื่องจากการที่เขาไม่ได้เล่นมาด้วยกันนานและลูดิเกอร์ก็บาดเจ็บออกไปและเพิ่งได้กลับมา แต่จริงๆก็มองว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่เหมาะที่จะเอาลูดิเกอร์มา เร่งความฟิตตัวเอง แต่ว่าอาจจะมองได้ว่าเขาอาจจะต้องเป็นตัวสำรองมาเรียกความฟิตหรือเปล่า แต่พอหันไปมองที่ข้างสนามก็ไม่มีนักเตะคนอื่นที่จะเล่นได้
ใช่ แล้วการที่มีเทนคอยเปิดป้อนบอล cross เข้ามาเรื่อยๆ แต่ซ้ายเป็นฟานกาเซีย แล้วก็หุบวินิซิอุสเข้ามาข้างในมันกลายเป็นว่าเหมือนมันยังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพได้เต็มที่ฟานกาเซียก็เหมือนหลับหูหลับตาเลี้ยงไปจนเราไม่รู้ว่ามันจะทำเป็นประตูได้หรือเปล่า ส่วนกลางของเราต้องพูดถึงจริงๆ อย่างจูดเบลลิงแฮมเงียบหายไปสำหรับฤดูกาลนี้
ทุกอย่างอาจจะ ไม่เหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เขาที่ทำได้ เพราะว่าทุกวันนี้เหมือนเขาบาดเจ็บไปแล้วเขากลับมาความฟิตอาจจะยังไม่ได้ แล้วก็ ความมั่นใจยังมาไม่พอ แต่อีโก้เขาอะไปแล้ว แต่ความมั่นใจกับ ร่างกายยังฟิตไม่มากพอมากกว่า
แล้วพอเห็นเบลลิงแฮมทำมันทำให้กลางเรามันดูทั้งที่เรามี กองกลางระดับโลก
ต้องพูดว่าอาจจะเป็นกลางที่ดีที่สุดตอนนี้เรอัลมาดริด หลายๆทีมมีได้ดีไม่เท่า แต่ว่าวันนี้ศักยภาพมันถูก drop ลงไป ไม่ว่าจะเป็นวาเวเด้โชเมนี่หรือจูดเบลลิงแฮมทั้ง 3 คน off form ลงไป อย่างน่าประหลาดใจ
สำหรับครึ่งแรกก็ว่าหนักแล้วครึ่งหลังนะคะก็ ชาบีอลอนโซได้มีการแก้เกมเปลี่ยนเอาโรดริโก้ลงมาใส่เอาคามาวิงก้าลงมาใส่ แต่ว่าขอพูดถึงโรดริโก้นิดนึงว่าเงียบหายไปเลยไม่ได้ยิงเลย
เขาอาจจะเกิดจากความไม่มั่นใจแล้วก็การล้างสนามโค้ชอาจจะไม่มั่นใจในตัวเขาด้วยที่จะใช้เขาแบบเป็นตัวจริงในการเล่น
แล้วเขาก็ตอนต้นฤดูกาลเห็นแบบว่า energy ที่พยายามทำเพื่อจะให้ตัวเองปลดล็อกให้ได้ แต่ทุกวันนี้ไม่เห็นเลย
ใช่
เหมือนแค่ลงไปเล่นตามหน้าที่เท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนอีกคนนึงนะคะสำหรับตอนเปลี่ยนตัวตอนนาทีที่ 89 มีหลายๆคนติติงวิพากษ์วิจารณ์ชาบีอลอนโซว่าเลือกที่จะ เอา กอนซาโลกาเซียลงมาเพื่อต้องการประตูตามหาประตูที่จะขึ้นนำแล้วก็เก็บ3แต้มไม่ได้ แต่ว่าในนาทีที่มันท้ายสุดแล้วอะบางคนก็มองว่าชาบี้แล้วเพิ่งเปลี่ยนเอากาเลรัสลงมาแทนฟานกาเซียตรงนั้นด้วย
อาจจะช้าเกินไป
ช้าเกินไป
เป็นการตัดสินใจที่ช้าเกินไป แล้วก็ เหมือนยังทำอะไรไม่ถูกแล้วพอทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนก็เหมือนจะเตลิด
แล้วก็บางครั้งก็เห็นชาบี้ลงไปทรุดตัวลงกับพื้น
มันเป็นภาพที่ดูไม่ดีเนาะเพราะว่าเมื่อโค้ช ทำอย่างนั้นและนักเตะอาจจะสูญเสียความมั่นใจไปด้วย
แล้วก็ตัวมาดริดเองอะค่ะก็คิดว่าหลังแมตช์ต่อไป เรียกว่าในลาลิก้าตอนนี้พอมันมาทรงแบบนี้ละพี่มองว่าคิดว่ามันยากไหมสำหรับแชมป์ปีนี้
คือเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา ตอนนี้ทั้งสองทีมก็ต้องพูดว่าไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ ไม่ได้ฟอร์มของที่ของวันด้วยกันทั้งคู่บาร์เซโลนาก็เพิ่งไปแพ้ในแชมเปี้ยนลีกมา ส่วนเรอัลมาดริด ก็เพิ่งจะกลับมาชนะได้ในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ในลีกก็ผัดแพ้ผัดชนะหนักเสมอซะด้วยซ้ำด้วยกันทั้งสองทีม
ใช่ แล้วตอนนี้ก็โดนตีตื้นมาโดยเบียร์ริอัลแล้วก็แอตเลติโกมาดริดสำหรับแมตช์ต่อไปนะคะเรอัลมาดริดก็จะบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาค่ะ เดี๋ยวเรามาทายสกอร์กันดีกว่าว่า
สนามซานมาเมสเป็นเรื่องที่ยากสำหรับหลายๆทีม ต้องพูดว่านัดหน้า มาดริดอาจจะต้องเอาตัวรอด อาจจะหนักไปทางเสมออีกครั้งหนึ่งได้ด้วยซ้ำแต่
อืม อืม
เชื่อในตัวมาดริดว่าต้องกลับมาได้แล้ว3นัดติด
อืม
เอาชนะ 1-0 ไป
สำหรับหนูก็เป็นเสมอ2-2ค่ะ
โอเค
ต่อที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างค่ะสำหรับแมตช์เมื่อคืนที่บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะคะแล้วก็จบไปที่สกอร์2-1เอาชนะได้สำหรับเมื่อคืนนี้
มา ต้องพูดว่าเมื่อคืนเป็นการชนะแบบงงๆเพราะว่าหลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ยทางด้านคริสตัลพาเลซทำเกมได้ดีกว่าและขึ้นนำไปก่อนด้วยสกอร์
อืม
1-0 ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถพลิกกลับมาได้เลย
อืม
ที่โดนนำก่อนแต่ว่าตอนนี้แมนยูทำเรื่องประหลาดใจสุดในครึ่งหลังคือสามารถยิงได้2ประตู
<chuckles> อืม
จากลูกยิงที่เรียกว่าผีจับยัดของเซิร์กเซ่คืออ้อมตัวของเดนเนสันเข้าไปแล้วก็
อืม
ลูกยิงของเมสันเมาส์ที่บูโน่ปกติแกจะรับจบอยู่คนเดียววันนี้แกไม่ยิงแกเคลียร์บอลให้เพื่อนเท่ากับว่าแกได้2แอสซิสต์ไปแบบงงๆไม่น่าเชื่อว่าบูโน่จะทำอะไรแบบนั้นได้
อืม อืม ใช่แต่จริงๆแล้วครึ่งแรกเราเหมือนทุกครั้งเราดูแมนยูด้วยความไม่มีหวังอะ
ใช่เพราะว่า
แต่พอมันมีหวังแล้วมันชนะได้มาเลยเป็นเหมือนเรื่องดีๆอ่ะเพราะว่าตอนที่เราดูเราคุยกันแล้วว่าทายสกอร์มันเป็นยังไงคริสตัลพาเลซแข็งแน่นอนเจอ
ถูกต้อง ใช่เพราะว่าคริสตัลพาเลซที่ผ่านมาเนี่ยเขามีทีมที่ดีมีทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็มีผลงานที่ดีโค้ชเขาก็ดีนักเตะเขาก็ดีแต่เมื่อวานสิ่งที่เกิดขึ้นคือในช่วงครึ่งแรกแมนยูทำเกมไม่ได้เลยการที่ใช้โจชัว
อืม
เซิร์กเซ่และส่งบอลให้เขามันเหมือนเป็นการเตะบอลกำแพง
อืมคือเวลา
บอลจะคืนหลังกลับมาตลอด
ใช่เวลาดูจังหวะที่กำลังจะบุกกันรู้สึกว่าจังหวะนี้แหละต้องบุกแล้วแหละเซิร์กเซ่ก็จ่ายคืนมา
แล้วมันจะเหมือนบอลจะช้าไปหนึ่งจังหวะทำให้เพื่อนที่ถลำตัวไปข้างหน้าแล้วกลับมาไม่ได้และบอลก็จะกลายเป็นย้อนไปข้างหลังแล้วกลับมาตั้งบอลกันใหม่แทนมันจะไม่มีลูกที่ว่าสามารถสวนกลับไปจบสกอร์ได้เลยแต่
อืม
ต้องพูดว่าคริสตัลพาเลซก็เขามีระบบที่ดีวางแผนได้ดี
อืม
จังหวะที่มาเตต้า ได้ลูกจุดโทษต้องพูดว่าจังหวะนั้นหลายคนก็โทษเลนี่โยโร่เนาะแต่ว่าโยโร่อาจจะหลบไปแล้ว
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ยังล้มไม่ทับมาเตต้าอยู่ดีแล้วจังหวะนั้นมาเตต้าเขาก็เก่าอยู่แล้วแหละเขาก็ล้มลงไปยังไงก็เป็นจุดโทษ
อืม อืม
แล้วพอลูกที่ยิงมาเล่าถึงจังหวะที่ยิงบ้างไอ้จังหวะ double kick ของเขาอะที่บอลโดนเท้า
อืม
ต้องพูดว่าเป็นจังหวะที่ยากนะจากลูกแรกที่ยิงเข้าไปแล้วแล้วลาเม่นก็เลือกมุมที่มาเตต้ายิงไปแล้ว รอบแรกแล้วก็เข้าไปส่วนรอบที่2เขาก็พุ่งสลับกันแต่มาเตต้าก็
อืม
ยะชั่งใจรอจังหวะให้ลาเม่นพุ่งไปก่อนสุดท้ายก็ยิงเข้าและนำไปได้เกมทุกอย่างเหมือนได้อยู่ในมือของพาเลซแล้ว
อืม อืม
แต่สิ่งต้องพูดว่าแมนยูครึ่งหลังเหมือนอโมริมไปทุบทีวีอีกรอบนึง
<chuckles>
แล้วก็สุดท้ายแมนยูกลับมาได้จากโจโซเซ่ลูกนั้นต้องพูดว่าหลายๆคนทุกคนอยากจะเปลี่ยนตัวเขาออกเพราะว่าเขาคือกำแพงเมืองจีนที่อยู่ข้างหน้าของแมนยูบอลมันเด้งกลับมาตลอดแต่เขาเป็นนักเตะที่ต้อง
อืม
การเพื่อนเล่นด้วยเขาไม่ใช่คนที่เป็นหน้าเป้าที่ต้องเปิดแล้วมงหรืออะไรได้
อืม
แต่เขาถ้ามีคนจ่ายบอล assist ให้ แล้วจังหวะบอลที่ขึ้นไปข้างหน้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับทีม และเมื่อวานเขาก็ยิงคมมาก
อืม
ไม่น่าเชื่อ
จริงๆ ลูกนั้นหนูไม่ได้มองว่ามันสวยงามแล้ว แต่มันคือถ้าเราต้องการปาฏิหาริย์ลูกนั้นมัน
ลูกนั้นคือปาฏิหาริย์
ใช่ มันทำได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วมันเป็นจังหวะที่มุมแคบมาก
ถูกต้อง
ถ้าหนูดูหนูรู้สึกว่าเข้าหรือเปล่ายังดูไม่ออกเลย แต่ว่ามันเป็นประตู
ใช่
แต่สำหรับโจชัวเซิร์กเซ่นะคะ ก็จะว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ทำผลงานให้เห็นแล้ว
อืม แต่สิ่งที่ตอนนี้ต้องพูดว่าเมสันเมาท์เขาเหมือนได้ร่างกายที่ฟิตกลับมา หลังจากที่เขาอยู่เป็นเพราะโรงพยาบาลทั่วลูกชอมานาน
อืม
หลังจากนี้เมสันเมาท์มีการพัฒนาเรื่องของความอึดความฟิตได้ดีมากขึ้นยิ่งกว่าฤดูกาลที่ผ่านๆมา
อืม
นี่แหละคือประโยชน์ของเขา
อืม
และจังหวะที่ยิงเข้าไปต้องพูดว่าเขาฉวยโอกาสได้ดี
อืมแต่ว่าพูดถึงอีกคนหนึ่งที่เกมนี้ไม่ได้ยิงประตูอย่าง
อืม
ไบรอันเอมเบโม
ต้องพูดว่าไบรอันเอโมวันนี้หลังจากที่เขายิงมาตลอด ทุกวันนี้หลายๆทีมก็เริ่มจะจับตา และเขาเนี่ยแหละ เป็นคนที่ดึงนักเตะในแนวรับของทีมที่เจอกับแมนยูออกไปทำให้เพื่อนอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ก็ฉีกตัวกบออกไปแล้วก็มีพื้นที่ให้เพื่อนได้เล่น
ใช่
แต่สำหรับหนูมองเอมเบโมคิดว่าเขายังเป็นคนที่มี passion เยอะเหมือนเดิม
ถูกต้อง
จังหวะที่โดนเหลืองไม่จำเป็นทุ่มบอลแบบว่าเหมือนหัวร้อนนะอยากได้ประตูอยากรีบทำ
ใช่เขากระหายในการทำประตูอยู่ตลอด
อืม ตลอดใน 90 นาทีด้วยนะที่หนูเห็นยิ่งตอนนาทีท้ายๆก็ยิ่งพยายามทำให้มันเป็นสำหรับแมนยูวันนี้ถือว่าก็ทำได้ดี
ใช่ แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าหนักใจคือตอนนี้เลนนี่โยโรเหมือนสภาพจิตใจจะไม่ค่อยดี IG ก็ตอนนี้ก็เหมือนจะปิด private แล้วขึ้นดิสดำไปแล้ว
อืม
เขาเหมือนเขาไม่พอใจตัวเองที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษ แต่คนเรามันพัฒนากันได้ เขาก็เพิ่งอายุยังไม่เยอะ
ใช่มีโอกาสพัฒนาตัวเองอีกเยอะแล้วก็ต้องให้โอกาสตัวเองแล้วก็เรียก
อืม
passion มาสำหรับเกมถัดไป
ใช่ อ่ะโอเคไปพูดถึงเกมถัดไปเลยดีกว่า
อืมสำหรับแมตช์ถัดไปนะคะก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะไปเจอกับเวสต์แฮม
ต้องพูดว่าเวสต์แฮมนัดล่าสุดไปเจอกับลิเวอร์พูลมา
อืม
ซึ่งทางด้านปาเกต้าก็ถูกใบแดงไล่ออกไป แต่ต้องไปดูก่อนว่าเขาจะอุทธรณ์ได้หรือเปล่า แต่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ถ้าชนะคริสตัลพาเลซได้ แน่นอนว่าเขาจะไปแพ้เวสต์แฮม แพ้ไปด้วยสกอร์2-1
โอ้เดาได้เลยเพราะว่าอะไรวนลูป
ใช่ บอลลูปอยู่แล้ว นี่คือแต่ขอให้ไม่เป็น เพราะว่า
อืม
อยากจะทำให้ทุกอย่างมันสวนทาง
อืมเอ้ยแต่มันก็เป็นไปได้อะไรที่ว่าอันตราย
เพราะว่า10 นัดที่ผ่านมาที่มันอันตรายแมนยูผ่านมาได้ แต่ตรงที่ง่ายเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย
อืมก็สำหรับหนูหนูทายว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะได้2-1แล้วกัน
อ่ะโอเค เป็นกลับผลกันไป
โอเคได้ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ